วันนี้ก็มาตอบคำถามที่คนถามมาเยอะมากเลยนะคะ ว่าอายแก้จมูกที่ไหนกับคุณหมออะไรทรงอะไรนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปริยานัทปฏิเตนะคะ ชื่อเล่นชื่ออายค่ะ อายุ 21 ปีแล้วค่ะ ก็เห็นรุ่นพี่หลายคนค่ะ แล้วก็เห็นทางเพจของคุณหมอค่ะ แล้วด้วยเคสแต่ละเคสที่คุณหมอทำออกมาค่ะ ก็คือสวยทุกเคสแล้วประสบความสำเร็จทุกเคสเลยค่ะ ก็ได้ตามที่เราชอบตามที่เราคาดหมายเลย ค่ะอายก็ทำจมูกมาแล้วนะคะ 3 รอบค่ะ รอบนี้ก็จะเป็นรอบที่ 4 แล้วค่ะ <laughs> ก็ทำมาแต่ละรอบนะคะ ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยค่ะ ก็ปัญหาแต่ละรอบที่อายได้ทำมานะคะ ก็คือรอบแรกค่ะ ได้แค่สันจมูกค่ะ แล้วปลายเหมือนเดิมทุกอย่างปลายสั้นค่ะ แล้วพอรอบที่2อายก็ รู้ว่าใช้เทคนิคหลังหูแล้วมันดีนู่นนี่นั่นอายก็เลยใช้หลังหูไปข้างหนึ่งค่ะ ได้จมูกออกมาที่แบบ แข็งทื่อตรงแบบโอ๊ยตายแล้ว <laughs> รอบที่3ค่ะ เริ่มเข้าวงการ แล้วพอพี่ๆเขาก็ทักคนนู้นคนนี้ก็ทักว่าเอ้ยน้องอายจมูกมันดูสันใหญ่แล้วมันดูแข็งไปนะ ซึ่งหน้าเราแบบเป็นคนหน้าเล็กนะคะ ออกมาก็คือ ซิลิโคนลอยค่ะลอยแล้วไม่เกาะจมูก แล้วทีนี้ก็มีปลายเอียง ไปทางด้านขวาด้วยค่ะ ก็เลยรู้สึกผิดหวังมากค่ะ ค่ะจมูกที่อายเลือกนะคะ ก็เป็นทรง slope ปลายพุ่งค่ะ ทรงลูกครึ่งนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ต่างกันมากเลยค่ะ ก็คือ ครั้งที่แล้วนะคะ ก็จะสังเกตได้เลยว่าใต้ตาเขียวค่ะ แล้วก็หน้าบวม แต่ครั้งที่ทำกับคุณหมอต้นนะคะ ก็คือไม่มีอาการอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ มีแค่อาการบวม ส่วนอาการช้ำเขียวปวดคือแบบไม่มีเลยค่ะเนี่ยค่ะ แค่ใส่แมสแค่นี้คนเขาก็ดูไม่รู้แล้วค่ะว่าทำจมูกมา เพราะว่ามันไม่มีอาการเขียวบวมช้ำเลยค่ะ งานเยอะขึ้นค่ะ แล้วก็มี เร็วๆนี้ก็จะมีหนังมีภาพยนตร์ด้วยค่ะ ปีหน้าค่ะ ก็รู้สึกว่าเหมือนทำแล้วดวงดีขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้แบบเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ก็คือ ขนาดยังไม่ยุบอะค่ะ ก็มีแบบพี่ๆนางงามนางแบบก็ทักมาเสนองานให้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่อยากแก้จมูกใหม่ หรือเสริมจมูกใหม่ค่ะ สามารถเข้ามาปรึกษากับทาง pmed คลินิกได้นะคะ จะสามารถปรึกษากับคุณหมอต้นโดยตรงค่ะ ที่สำคัญนะคะ ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ แล้วก็คุณหมอต้นนะคะ เป็นคนทำเองทุกเคสเลยค่ะสำหรับเสริมจมูกนะคะ นอกจากศัลยกรรมเสริมจมูกนะคะ ก็มีศัลยกรรมอย่างอื่นด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ดูดไขมันหรือเติมไขมันหน้าเด็กนะคะ รับรองค่ะ สวยครบจบที่ pmed แน่นอนค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเคสของน้องอายช่องวัน สวยน่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะ ผ่านไปแค่1เดือนยังสวยขึ้นขนาดนี้ เดี๋ยวรอรัดแกนแล้วจะสวยขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ นอกจากนี้คุณหมอต้นยังแก้ไขความหนา ความเอียง และปัญหาต่างๆ ด้วยเทคนิค Open Recon ทรง HQ เทคนิคเฉพาะของทาง pmed เท่านั้นค่ะ ท้ายนี้เรามีรูปเทียบก่อนหลังให้เห็นกันอย่างชัดเจนว่าจมูกพุ่งขึ้น เรียวเล็กขึ้นมากๆเลยค่ะ และสำหรับใครที่อยากมีจมูกอย่างเดียวก็สามารถสวยปังดูลูกครึ่งดูละมุนได้ขนาดนี้ ก็สามารถทักไลน์เข้ามาปรึกษาได้ที่
น่าจะสวยกว่านี้ค่ะ
@pmed ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวให้ดูทรงข้างๆนะคะ